ใครกลัวการทำศัลยกรรมที่จีนบ้าง วันนี้พาทุกคนมาดูทุกขั้นตอนแบบชัดๆ ตั้งแต่ต้นจนจบเลย ลูกค้าเจนคนนี้ request ขอทรงจมูกแบบพอสอจีน มี hump ที่สันตรงปลายกระดกเล็กน้อย ทรง signature แบบพอสอจีนเลย อย่างแรกปรึกษาคุณหมอก่อน เนี่ย ใครกลัวทำศัลที่จีนดูคิวซะก่อน ถ้าไม่ดีจริง คุณหมอจะลูกค้าเยอะแบบนี้ไหม และการตรวจร่างกายคือเวอร์มาก ที่จีนนะถึงแม้จะทำศัลยกรรมเล็ก ๆ แต่การตรวจร่างกายคือละเอียดยิบดูต้องเข้าอุโมงค์เลยนะ ร่างกายเราพร้อมวันรุ่งขึ้นก็เข้ามาห้องผ่าตัดกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนใครเลย ตรงที่คุณหมอจะให้เราแอปพรูฟทรงทุกครั้ง ทีมงาน Beauty Surgery ของเจน จะเข้าในห้องผ่าตัดพร้อมกับคุณหมอ เพื่อที่จะดูว่าคุณหมอเนี่ยทำทรงตามที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ เราจะเทียบตาม reference ที่คุณยื่นมา คุณหมอจะไม่ยอมปิดแผล จนกว่าคุณหมอและทีมจะเห็นตรงกันว่าตรงตาม ref แล้ว สรุปรายการที่ลูกค้าท่านนี้ทำนะคะ อันนี้เป็นจมูกซี่โครงตัวเองค่ะ และไหนๆเอากระดูกซี่โครงตัวเองมาแล้วเนี่ย คุณหมอก็จะเติมร่องปีกจมูกให้ พอเติมมาเนี่ยน่าจะดูเด็กลง บอกเลยว่าคุ้มมาก ไม่ต้องเติมฟิลเลอร์ตลอดชีวิตเลยค่ะ ศัลยกรรมตา สอง ชั้นแบบ full option เปิดหัวตา หางตา ใต้ตา ตาโตหวานแบบธรรมชาติ ตาจีนนี่คือเจนยกให้เลยนะว่าสุดจริงๆ ใครเคยทำตามาแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่สุด มันยังไม่โตอย่างที่ต้องการเลย แนะนำให้มาแก้ที่นี่ได้เลยค่ะ ราคาจมูกแบบซี่โครงนะคะ ก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ใบเทา ส่วนตาเนี่ยโอ้โห ถูกมากทำศัลยกรรมตานะ แต่ราคาแค่หลักหมื่น เอาจริงนะถูกกว่าไทยบางที่อีก ใครสนใจอยากทำศัลยกรรมที่จีน บอกเจนและทีม Beauty Surgery ให้ดูแลได้เลย อยากได้ทรงสวยแบบพอสอจีน original ราคาดีๆ Beauty Surgery Surgery Planner เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ควรถูกวางแผนโดยมืออาชีพค่ะ